บันไดเลื่อนเปลี่ยนทิศทางกระทันหัน นักช้อปชาวจีนตกบันไดกันระนาว วิดีโอจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นบันไดเลื่อนใน Ningbo ประเทศจีนที่เปลี่ยนใจระหว่างการทำงานซะงั้น ทุกคนต่างก็รู้ดีว่าการเดินขึ้นบันไดดีกับสุขภาพมากกว่าการใช้บันไดเลื่อน แต่ใครจะรู้ว่าผลดีต่อสุขภาพที่เราพูดถึงน่ะ มันเห็นได้ทันตาเลยนะ โชคยังดีที่แม้ว่าจะมีผู้ที่อยู่บนบันไดเลื่อนมากมาย แต่ว่ามีเพียง 5 รายที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย หลังจากที่บันไดเลื่อนเปลี่ยนทิศทางกระทันหัน รู้สึกว่าประเทศจีนจะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานที่ไร้ประสิทธิภาพของบันไดเลื่อนตลอดเวลาเลยเนาะ ในปี 2014 มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 12 รายที่เซี่ยงไฮ้ เนื่องจากบันไดเลื่อนเปลี่ยนทิศทาง และในปี 2011 ก็มีผู้เสียชีวิตรายหนึ่งและบาดเจ็บกว่า 30 รายในลักษณะเดียวกัน นี่ยังไม่รวมคนถูกบันไดเลื่อนดูดเลยนะ ดูเหมือนว่าการเดินขึ้นลงบันไดจะดีต่อสุขภาพจริงๆ แบบทันตาเห็นเลย คุณผู้ฟังล่ะคะ เลือกใช้บันไดหรือว่าบันไดเลื่อนกันเอ่ย